ครับผมตอนนี้ เราก็ได้ปลาหมูน้องๆนะฮะจากอนุบาล บ้านเรานะฮะมา ถึงสำนักงานเขตห้ามล่าแล้วนะฮะหลังจากที่ปาไป ดู ท่าเรือหนองเล็งซ้ายนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของบ้านงัวควายแล้วก็เข้าไปในหนองเพื่อดูปลาไข่แล้วก็บึงบัวในพื้นที่แล้วก็การขุด หนองแก้มลิงเป็นรูปหัวใจ ตอนนี้นะฮะก็ได้ปาน้องๆกลับมาถึง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่ากิจกรรมต่อไปของน้องๆที่จะได้เรียนรู้ จากเขตห้ามล่าของเขาจะเป็นกิจกรรมอะไรอย่างนะครับผมนี่
ลุงจะอธิบายให้นะใครอยากกินขนมนะลุงจะอธิบายให้ฟังว่า
ไม่ต้องเลื่อนลูก เดี๋ยวเต้า
อยากรู้ว่าอยากชอบนกตัวไหน ให้พี่เขาอธิ
เรียงหน้ากระดานก็มาเห็น
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าชอบนกตัวไหนให้พี่เขาอ่านให้ฟังแล้วไปบอกให้ลุง
มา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 
ลุงจะชี้ว่านกตัวนี้ อยู่ในหนองเหลงทรายช่วงไหนนะคะ
เอาไปดูเลยเข้าไปลูกข้างในลูก
บอกให้พี่เขาอ่านให้ฟังแล้ว
มาขึ้นมาเลยมานี่เลยมา
ไปทางนู้นก็ได้ลูก
หนูมาบอกให้
นี่เลย
หนูไปทางนู้นลูกหนู
ลุง
นี่เลย
ไปดูใกล้ๆเลยไปดูใกล้ๆเลยไม่ต้องเข้าแถวค่ะไปดูใกล้ๆเลย
เข้าแถวกันก่อนนะคะ
ไม่ต้องเข้าแถว
ถ้าหนูชอบนกตัวไหน ให้พี่เขาอ่านให้ฟังแล้วก็มาบอกให้ลุงแล้วลุงจะอธิบายให้ฟังว่านกตัวนี้อยู่ตรงไหนของหนองเหลงทราย
โอเค
หลังจากนั้น ถ้าทุกคนตอบได้เดี๋ยวลุงจะให้ขนมนะคะ
โอเคค่ะค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายให้ทีละคนนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาแจกขนมหนึ่งคนนะคะ
น้องๆทุกคนวันนี้น้องๆมาอยู่ที่ไหนกันคะรู้หรือเปล่า ที่ อันนี้คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะคะ
แจกขนมคนหนึ่งปะ
ลองพูดสิ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า นะ ฮะ แล้วก็ วันนี้นะคะพี่จะมา ให้น้องๆดูนกนะคะ ตามประกาศของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะคะจะมีนกตามแนบท้ายประกาศจำนวน 83 ชนิด นะคะอันนี้ก็เป็นนกคร่าวๆนะคะที่ตามแนบท้ายประกาศมีน้องๆคนไหนรู้จักนกตัวไหนบ้างไหมคะยกมือ
ฟังเปิ่นอู้นั่นน่ะลูก
มี
คน
อันนี้รู้จักไหมที่บ้านมีไหมคะ
นกเอี้ยง
ใช่ไหม อันไหนรู้จักยกมือขึ้น
นกเอี้ยงนกเอี้ยง
นกเอี้ยง
ต้นหนูจัก
อันนี้คือนกเอี้ยงสาลิกานะคะ อันนี้รู้จักไหม
โลกจิงกา
ฮะนกอะไรนะ นกอะไร อันนี้นกเอี้ยงหงอนนะคะ เคยเห็นกันไหมคะที่บ้าน ไม่เคยหรอ
ที่บ้านมีนกอะไรมั่ง
คนไหนตอบนกเอี้ยงได้ไปรับขนมที่พี่ปุ๊กนะคะ
หนูอยากรู้ตัวไหนมั่งหนูชอบตัวไหนอ่ะ
หนู ชอบตัวไหนคะ ตัวไหนตัวไหนลองมาชี้คนนี้ ตัวไหนคะหนูชอบตัวไหน โอ้ อันนี้นกตะขาบทุ่ง อันนี้ของเรายังไม่เจอนะคะ อันนี้สำรวจตอนประมาณปี 2559 นะคะ อันนี้ยังไม่เจอแล้วชอบตัวไหนอีกไหมคะ คนนี้ชอบตัวไหนคะ
ตะกี้เขาหันนกอย่างพอง
เมื่อกี้ไปดูข้างนอกอะ เจอนกตัวไหนกันบ้างคะ
นกอะไรนะขายาวๆนกอะไรนะ ขาเทียน <laughs> นกขาเทียนนกตีนเทียน ดูที่มันอยู่ตรงไหน
เจอไหม
<laughs> อ้าวใครหานกตีนเทียนเจอบ้าง
นกขาเทียม
นกตีนเทียนมีสีอะไร
มีสีอะไรบ้าง
สีอะไร ขาวกับอะไรครับ ขาวกับดำขามันยาวๆนู่นเจอแล้ว
เจอตรงไหนคะ เจอมากี่ตัว
อ้าว
กี่ตัวคะเจอยังไง
เดี๋ยว อ่ะ
อ๋อเลี้ยงแถวกันเลย
น้องๆเดี๋ยวให้คุณลุงดูว่าเมื่อกี้เราไปนะครับ เมื่อกี้เราไปแล้วเราเจอนกตีนเทียนที่ไหนเนาะเดี๋ยวให้คุณลุงเขาอธิบายให้ฟังเพราะว่า
อยู่ตรงนี้มารวมกัน
มาดูดิ
ไปดูดิเมื่อกี้เราเจอนกตีนเทียนที่ไหน
อันนี้จะเป็นโมเดลนะคะ
ตรงนี้นะคะ
อ้าวมารอบๆลูกรอบๆเหมือนไหมครับ
มายืนอยู่
อันนี้
มายืนรอบเลยค่ะมายืนรอบอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
เนาะเดี๋ยวเราดูว่านกตีนเทียนเมื่อกี้เราเจอตรงไหน
รวมกัน เมื่อตรงนี้นะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเหลงทรายนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้
ไหน
และก่อนหน้านี้ทุกคนขับรถรอบหนองแล้วก็ไปบ้านควายอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้บ้านควายแล้วก็หนูไป ขับรถรอบมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วลุงจะถามว่าทุกคนเจอนกอะไรบ้าง เอาทีละคนนะคะ
เอาละ เจอนกอะไรบ้าง
เจอนกอะไรบ้างคะ
นกอะไรบ้าง
ทุกคนเจอนกไหมยกมือขึ้นหน่อย
เจอนกทุกตัว
เจอทุกคนแล้วนะคะแสดงว่าจะต้องได้ขนมทุกคนเลยอย่างนี้
เอาละ มีขนมด้วย
เนี่ยลุงจะอธิบายให้นะคะนกเป็ดเนี่ยจะอยู่ตามแหล่งน้ำ แหล่งน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ตามดอกบัว
ใช่
นกอีโก้งนี่จะอยู่ตาม
นา
ค่ะ แล้วก็เหยี่ยวจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันจะอยู่เกาะต้นไม้
แล้วก็ หนูอยากถามไหมว่าหนูเจอนกอะไรบ้าง มีคนอยากถามไหมคะ
นกอะไรปากอย่างนี้นกอะไรปากอย่างนี้ที่เราเจอ
ปากอะไรนะ
นก
ปาก
นกปากห่างเจอที่ไหน
นกปากห่างนี่จะอาศัยอยู่ตามอันนี้ต้นไคร้นะคะ อันนี้ต้นไคร้นกปากห่างจะอาศัยอยู่ตามต้นไคร้ แล้วแหล่งที่อยู่ก็คือหนองเหลียงทรายเป็นนกอพยพ แล้วก็อาหารที่กินก็คือปลาตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็มีหอยนะคะที่นกปากห่างเขากิน
หอยเชอรี่
ถูกต้องเลย
เยี่ยม
ถูกต้องเลย แล้วก็ เจอนกอะไรอีกคะ
นกขาอะไรนะเมื่อกี้
นกขายาวๆนกอะไรนะ
นกตีนอะไรนะ
นกตีนเทียนเจอที่ไหน เราเจอที่ไหนบอกครูปุ๊กหน่อยแล้ว
ในป่าแล้ว
โอ้โหชี้มั่วเลย
อันนี้ค่ะที่หนูเจอก็คือบ้านสำสลีนะคะ
นี่เราจนจุดนู้นไม่ใช่เหรอเนี่ย
ถูกต้อง
นะได้ขนมแบ่งกันด้วยนะ
แล้วก็ วันนี้ขับรถไปดู ได้เห็นกระบือไหม
เห็น
รู้จักกระบือไหมคะ
รู้จัก
รู้จักโคไหมคะ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้รู้จักนกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขึ้นไปวาดภาพนกนะคะก่อนที่จะไปวาดลุงจะแจกขนมกัน
เรียงแถวเลยค่ะ
เรียงแถวรับ
ลุงจะแจกขนม
ได้รางวัลกันทั่วหน้าครับ
วาดภาพนกนะคะ
ใส่ในกางเกงไว้ก่อนนะข้างบนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนเลี้ยงแถวกันนะคะ
เดี๋ยวก็แจกเป็นอย่างเป็นอย่างเดี๋ยวก็แจกดี
โอเคครับตอนนี้ กิจกรรมของหมูน้องๆนะฮะหลังจากที่ไป ดูนกดูวัวควายแล้วก็มา สรุปว่าแต่ละจุดแต่ละจุดน้องๆที่ไปแอลเนี่ยไปปะนกกันตัดใดแล้วก็ไปเห็นวัวควายอยู่ตัดใดเพื่อดูสภาพแวดล้อมของ หนองด้วยการมาเช็คที่โมเดลนะฮะซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือในการทำโมเดลของพี่ปุ๊กนั่นเองครับ ซึ่งเป็นวิทยากรในช่วงของการ ตรวจข้อมูลของเด็กๆนะฮะแล้วก็ได้รับขนมเป็นรางวัลตัวนะฮะเดี๋ยวเขาจะมาติดตามกันต่อไปครับว่ากิจกรรมต่อไปของหมูน้องๆอนุบาลบ้านเราจะมีอะไรอย่างแหมพ่องนะครับผม